ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
กลับเข้ามาครับผมอยู่กับคุณณัฐวิทย์สุวรรณภักดีเรากำลังคุยถึงสถานการณ์การเมืองโอ้โหแล้วคุณไม่น่าเลยที่บอกว่าเดี๋ยววันหลังจะเล่าเรื่องเขมรให้ฟังเพราะคุณเป็นอดีตประธานกรรมาธิการชายแดนเขาบอกไม่เอาแล้วตกลงเอ็ม
เอาเลย
โอ ยู สองห้าสี่สามสี่สี่จะยกเลิกจะยกเลิกได้ไหมคุณณัฐวิทย์
คือจะยกเลิกมันก็ยกเลิกได้แหละพี่ต้นถ้าจะทำนะแต่ผมว่าไอ้ตัวสี่สี่นี้น่ายกเลิก
อ่าคุณผู้ชมตีมือกันใหญ่เลย
ไอ้
สี่สี่ต้องยกเลิกเพราะอะไรเพราะเลย
ไอ้สี่สี่น่ายกเลิกคือเดี๋ยวเท้าเท้าความนิดนึงก่อน
อืม
คือ เท้าความเลยเอามาคือไทยกัมพูชาเนี่ยเวลาตอนที่เขาตอนที่เรา ยุคสมัยที่เราเสียดินแดนไปกันแล้วกันพี่ต้นเรามีการเซ็นเซ็นสัญญาระหว่างกันเนาะ
อืม
ก็อนุสัญญาสยามฝรั่งเศส
อืม
เซ็นไว้มันมีสองสนธิสัญญาสองหลักไอ้สองอันเนี้ยมันเราใช้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนคือหนึ่งต่อสองแสนนั่นคือมันไม่ค่อยละเอียดหรอก แผนที่ทั่วไปที่เขาใช้ที่ไอ้อเมริกันมันใช้ตลอดเนี่ยคือหนึ่งต่อห้าหมื่นมันละเอียดมันรู้หมดทีนี้ เราเนี่ยเป็นไอ้หนึ่งต่อสองแสนเนี่ยมันถูกแนบไว้ในตัวอนุสัญญาเดิม
ครับ
ที่ทำสยามฝรั่งเศสไว้ทีนี้เวลาเราทำทุกอย่าง เวลาไปทำ เอ็ม โอ ยู ข้อตกลงอ่ะมันจะเอ่ยถึงไอ้อนุสัญญาฉบับนี้มันก็เลยทำเหมือนกับเอ๊ะตกลงเรารับหรือเปล่า
เราไปยอมรับใช่ไหมอะไรอย่างนี้
หนึ่งต่อสองแสนแต่ความจริงอะเราไม่ได้ยอมรับหรอก ยังไงเราก็ไม่ได้ยอมรับคือมันไม่พลาดเหมือนสมัยก่อนที่ว่า สมัยก่อนที่ว่ามีข้าหลวงขึ้นไป
คือกำปั้นมันใหญ่กว่าเราแต่ก่อนน่ะ
อะไรมันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะแต่เอาเป็นว่า
อ่า
เอาเป็นว่า ผมว่าเราไม่ได้เสียเปรียบ
อืม
แต่ถามว่ายกเลิกก็ได้ไหมสี่สี่เนี่ยผมว่าก็ดีนะ เพราะอะไรรู้ไหมมันเป็นการแบ่งปันไอ้ไอ้ทางบกท่านผู้ชมเดี๋ยวอธิบายก่อนไอ้ส่วนทางบกเนี่ยที่มันลามมาเป็น เอ็ม โอ ยู สี่สาม ก็ดีหรือการข้อตกลงทางบกที่ทำกันไว้เนี่ย มันเป็นข้อตกลงเรื่องการปักหมุด หมุดในแนวเทือกเขาพนมดงรักอ่ะ
ฮะ
ที่มันไล่มาตั้งแต่อุบล สุรินทร์
อืม
ศรีสะเกษ อะไรไล่ลงมาเรื่อยๆอ่ะนี่
ไปถึงตราด
แนวพนมดงรักอ่ะแล้วมาจันทบุรีตราดไล่ลงมาเนี่ยนะ อันนี้คือแนวทางบกใช่ไหมแต่ไอแนวทางทะเลเนี่ย ผมว่าน่ายกเลิก คือแนวทางทะเลเนี่ยมันไปหลักของทะเลเนี่ยมันแบ่งมันไม่ได้แบ่งตามสันปันน้ำมันแบ่งตามเส้นตรง และใครมีกำลังมากกว่าคนนั้นแบ่งก่อน ถูกไหมอ่ะคือระยะจากชายฝั่งเนี่ยใครเซตออกไปได้มากกว่ากองทัพเรือใครแข็งแกร่งที่สุดคนนั้นแบ่งก่อนซึ่งผมแบ่งก่อนแล้วซึ่งไทยแบ่งก่อนเขาอ่ะ
อืม
เราก็ขีดของเรามาแล้วอ่ะแล้วทำไมผมต้องมายอมคุณอ่ะ
อืม ยกเลิกเลย
แล้วกอง แล้วกองทัพเรือคุณกับกองทัพเรือผมใครเจ๋งกว่ากันอ่ะนาทีเนี้ย
อ่า
เราดิ เรามีเรือฟรีเกต กำลังจะมีเรือดำน้ำ มาเพิ่มอีกเพราะฉะนั้นกองทัพเรือเราเข้มแข็งกว่าแล้วทำไมผมต้องตกลงกับคุณอย่างนั้น
อืม
ผมคิดว่า เอ็ม โอ ยู สี่สี่ ที่เป็นเรื่องทางน้ำเนี่ย เราไม่ต้องไปตกลงหรอก
ฮะ
ยกเลิกได้
แต่เขมรเป็นชาติที่คุยไม่รู้เรื่องนะคุณ
ก็พอเขาคุยไม่รู้เรื่องก็ต้องก็ต้องชกแบบไม่รู้เรื่อง ไม่ใช่ชกไม่รู้เรื่องคือเขาเขาเขาพูดแบบนี้กลับไปกลับมาเนี่ยเราก็ต้องรู้เรากำลังคุยกับคนที่กลับไปกลับมานะยกตัวอย่างเช่นบอกหยุดยิงแต่ยังวางกับระเบิดอยู่เรื่อยๆพอตรวจไปก็เจออีกตรวจไปก็เจออีกจริงๆนะผมสนับสนุนให้ทำกำแพงด้วยซ้ำ
อืม ฮะ เอาแบบชนิดที่เรียกว่าปิดตายแปดร้อยกิโลเลย
ใช่ ผมสนับสนุนให้ทำกำแพงด้วยซ้ำไป
อ่า
เพราะว่าเพราะว่าเรากำลังคุยกับการที่ลุกล้ำมาเรื่อยในบริเวณแถบนั้นเป็นเขตอุทยาน ในขณะที่ของเขาให้ชาวบ้านมาทำหากิน
อ่า
ส่วนของเราประกาศเป็นเขตอุทยานห้ามคนเข้า
คนห้ามเข้าไป
ใช่ปะ
ถูกถูก
เพราะสภาพตอนนี้คือเราทำอะไรเราก็ต้องตัดถนนเข้าไปที่ที่เขาไปช่วยที่เขาไปช่วยกันตัดถนนปูนขึ้นไปเรียงกำลังขึ้นไปเพราะว่าท่านผู้ชมคิดดิว่าเขตอุทยานนะปกติตัดถนนได้ปะ
อืม อืม ไม่ได้
ไม่ได้
คุณเข้าไปก็ทำเสียงดังเขายังจับคุณเลยเออ
ใช่อันนี้ก็ก็เป็นให้ให้เป็นเขต อนุรักษ์ไปแล้วมีการท่องเที่ยวไปทำถนนขึ้นไป เอาสิแบบนี้แล้วจะกั้นกำแพงก็กั้น
อืม
ผมว่าถ้าเป็นแบบนี้ดินแดนเราไม่เสียสักตารางเซนเดียว แต่ถ้าของเดิมเนี่ยพี่ต้น เราก็ปล่อยให้ต้นไม้ขึ้นเขียวๆของเขาก็เป็นแหล่งชุมชนเข้ามาเรื่อยเข้ามาเรื่อย
มันก็ตัดไม้เราอ่ะเข้ามาเรื่อยๆ
มันก็มาโดยธรรมชาติ
อ่า
แล้วสุดท้ายเราก็จะมีปัญหาอะไรมีปัญหาคือ ม็อบไง
ก็แบบที่มันเอาไม้มาแทงทหารเรานี่แหละที่หนองจานอ่ะอ่า
ก็ที่ดราม่าที่ดอที่ดราม่าเอาเอาม็อบมายืนอยู่
อ่า
แล้วยังไงจะให้ตำรวจเราไปแทนทหารได้ไหม เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้อีกเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องต้องทำกันเรื่องกายภาพละ
อืม
นะเพราะเราทำเป็นที่ที่มันก่อนแม่ทัพภาคสองท่านบอกว่าทำถนนขึ้นไปจะจัดวิ่งแข่งเทรลสักทีเดี๋ยวพวกเราต้องไปวิ่ง
ที่ภูมะเขือที่ภูมะเขืออ่า
เออไปวิ่งเทรลกันสักรอบหนึ่งก็ดีเหมือนกันจัดได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวซะ
ใช่ ฮะ
นะแล้วก็ทางน้ำที่เป็น เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่เนี่ยผมคิดว่า เราได้เปรียบโดยความเข้มแข็งในกองทัพเรือเราอยู่แล้ว
อืม
เห็นไหมตอนที่เราจันทบุรีอ่ะ พอกองทัพเรือเราตรงนั้นในส่วนที่กองทัพเรือรับผิดชอบอยู่ แป๊บเดียวเท่านั้นน่ะเขมรถอยลูดเลยเพราะกองทัพเรือเราเข้มแข็งมากพี่ต้น
ก็เมื่อวานเนี่ยที่เขมรล้ำเข้ามาที่ตราดล้ำมาเป็นสิบสิบปีแล้วเหมือนหนองจานเนี่ยกองทัพเรือก็ผลักดันออกไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะรื้อบ้านช่องห้องหอให้หมด
อืม คือ คือเขมรที่เขาคิดแบบ คือรบกับเขาก็ต้องคิดแบบนั่นเหมือนกันนะในโซนโซนสระแก้ว สระแก้ว ที่อื่นเนี่ยยิงมาจากในเขตชุมชนเรายิงสวนกลับไปไม่ได้เพราะมันอยู่ในเขตชุมชนแต่ทำไมสระแก้ว
อืม ปอยเป็ดอะ <laughs> ทำไมไม่ยิงตึก
ยิงกัน ปอยเป็ดอยู่ตรงนั้น
ถล่มซะเลย
ก็ปอยเป็ดอยู่ตรงนั้นไงผมถึงบอกถ้าเปิดศึกแน่รบตรงนั้นก็โดนเราซัดใส่ปอยเป็ดเรียบร้อย
เออ ไม่กล้าหรอกแต่ รัฐบาลคุณอนุทินสี่เดือนนี้นะ เอ็ม โอ ยู สี่สี่ อยากให้ เอาเอาสี่สามสี่สี่นี่ตั้งเรื่องเยอะยกยกเลิกเลยส่วนจะดึงหรือไม่ดึงเดี๋ยวว่ากัน
คือสี่สามมันเป็นเรื่องทางบกอาจจะปักหมุดก็ปักกันไปปักเสร็จก็เสร็จปักไม่เสร็จก็ไม่เสร็จ
อ่า อ่า ปากไม่เสร็จทำกำแพงไปเลย
ก็ผมว่ากำแพงเพราะว่าตอนนี้ทหารเนี่ยเขานำพื้นที่คืนกลับมาแล้ว
เออ
ก็ต้องเอาสมัยยุคคุณอภิสิทธิ์ก็เอากลับมาแล้วนะ
ฮะ
แต่ว่าพอมันเกิดการปล่อยกันไปเรื่อยอรุ่มอรวยอรุ่มอรวยมันก็มันก็มาเรื่อยๆอีกแล้วถึงเวลาก็ดันกลับอีกไหนๆก็ดันแล้วผมว่าจะ
แล้วก็ล้ำเข้ามาอีก
ขึงก็ขึงเลย
เอาซัดเอาที่หลักเขตเลยหนองจานแต่ทีนี้รัฐบาลคุณอนุทินอาจจะปวดหัวนะ
อืม
แพทองธารตกเก้าอี้เพราะคลิปเสียงฮุนเซนกับแพทองธาร แพทองธารถูกกล่าวหาว่าขายชาติเป็นฉายาพร้อมกับพ่อเขา ใครๆก็คิดว่าฮุนเซนกับทักษิณต้องตีกันแน่นอนที่ไหนได้เมื่อวานฮุนเซนบอกว่าไม่มีคุณทักษิณไม่เคยมาลงทุนอยู่นี่ไม่มีทรัพย์สมบัติก็จะเพื่อปกป้องเกียรติยศศักดิ์ศรีของทักษิณและยิ่งลักษณ์กลายเป็นโฆษกประจำตัวไปแล้วคุณอนุทินจะปวดหัวไหมแบบนี้
ผมว่าเขาก็เล่นสองหน้าเหมือนเดิม เพราะว่าวันนี้อย่าลืมนะเขมรเนี่ยเขาเป็น เวลาที่ดีของเขาที่เขาจะมาคืนดีกับไทย เพราะว่านายกคนเก่าเนี่ยทะเลาะกันไปแล้วไง
อืม
เพราะฉะนั้นนายกคนใหม่มาโดยเฉพาะยืนคนละข้างอีกเขาก็ต้องแบบเอาใจทางนี้หน่อยอ่ะ
คือเป็นเป็นนิสัยปกติของเขาอยู่แล้ว
พี่ต้นดูสิว่าตอนพลเอกประยุทธ์ กับกับฮุนเซนเนี่ยฮุนเซนมารีบจับมือพลเอกประยุทธ์เลยแต่คุณรู้ไหมพลเอกประยุทธ์เนี่ยตอนสมัยท่านเป็นแม่ทัพอ่ะ ท่านนี่แหละตัวรบกับกัมพูชาเลย
อืม
เพราะฉะนั้นตอนที่ท่านยังคงเป็นนายทหารอยู่ตอนท่านเป็นผบทบต่างๆเนี่ยนะยุคนั้นน่ะคือรบเลยยุคคุณอภิสิทธิ์ก็คือท่านพลเอกประยุทธ์ท่านคุมเองในบริเวณนั้นเลยเพราะฉะนั้นแต่ทำไม ฮุนเซนแทนที่ต้องโกรธใช่ไหมเอาคุณเป็นคนยิงพวกผมตอนสมัยปีห้าสี่แต่ทำไมพอเจอพลเอกประยุทธ์กลับดีกับพลเอกประยุทธ์
เขากลัว
ขณะที่คุณทักษิณเนี่ยดีกันมาตลอด แต่ว่าพอถึงเวลาปุ๊บกลับมา ไม่ดีกับคุณทักษิณเนี่ยผมว่าเขาเล่นแบบนี้
กลับไปกลับมา
กลับไปกลับมาเพราะฉะนั้นตอนนี้บทที่เขาเล่นคือเขาต้องดีกับเราเต็มที่
อ่า
เพราะฉะนั้นนาทีนี้
เราก็ต้องร้ายกับเขาให้เต็มสูบ
เราต้องเราเราต้องขีดเส้นให้เรียบร้อย
เออ
จัดระเบียบใช้เวลานี้ในการจัดระเบียบให้หมด
เออ
เพราะฉะนั้นที่ผมพูดไงว่าด่านเนี่ยยังไม่เปิด ถ้าคุณยังมีมาตรการเอาคนงานคุณกลับไปเอากลับไป แต่โรงงานที่เป็น supply chain ต่างๆเช่นบริษัทที่เป็นโรงงาน supply chain ของญี่ปุ่นเราผลิตเครื่องคอมพิวเตอร์ผลิตต่างๆชิ้นส่วนบางอันต้องไปหล่อที่กัมพูชาทางฝั่งนู้นเข้าให้เขามาอยู่ในนิคมสระแก้ว
อ่า
ให้โรงงานให้ทางการนิคมอุตสาหกรรมที่อยู่ภายใต้กระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ย และ บี โอ ไอ สนับสนุนในการตั้งโรงงานใหม่ ในอุตสาหนิคมอุตสาหกรรมสระแก้ว
อืม
แล้วเอาโรงงานที่ไปอยู่ฝั่งกัมพูชามาอยู่ที่นี่
ญี่ปุ่นจะไม่งงเหรอ Thailand Plus ก็บอกให้ไปอยู่ที่นู่นเพราะตอนนี้เอากลับแล้ว
แล้วมันดี แล้วมันดียังไงรู้ไหม
เออ
supply chain มันจะเต็ม
อ่าเข้าใจ
เวลาคุณผลิตของอ่ะบ้านเรามันตลกนะ
ฮะ
ผลิตรถยนต์ได้เป็นคันเลยแต่พอช่วงโควิดเนี่ยไอชิปเล็กๆเนี่ยไมโครชิปอ่ะ
อ่า
ไม่ได้ทำในประเทศไทย
คนนู้นคนนี้
รถส่งออกไม่ได้
ถูก
เพราะฉะนั้นเราก็เอาเลยสิไหนไหนไหนเราก็เป็นแชมป์ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อยู่แล้วพวกคอมพิวเตอร์ต่างๆ Hewlett Packard นี่ทำเมืองไทย
ฮะ
ใหญ่ที่สุดอยู่ที่นี่คุณก็ทำให้มันเต็ม supply chain ซะเลย ใช้เวลานี้แหละ
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน ศูนย์จุดหกห้า มิลลิกรัมต่อแคปซูล
และ
บุคลิกของนายกรัฐมนตรีคนใหม่คุณอนุทินก็ปณีประนอมสูง
อืม
รัฐมนตรี ว่าที่รัฐมนตรีต่างประเทศคนใหม่คุณศรีศักดิ์พวงเกตแก้วมีคนไปสืบมาเรียบร้อยว่าแต่ก่อนก็ใกล้ชิดกับทางฝ่ายคุณชินวัตรอะไรยังไงอะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่ก็ว่ากันว่าจะเป็นพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์
ครับ
สี่ชุสี่เดือนทำได้เหรอ
ผมว่าไม่รู้ทำได้หรือเปล่าเพราะเวลามันสั้นเกินไปแต่คุณมีหน้าที่แล้ววางรากฐาน วางรากฐานแล้วผมคิดว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันไม่ได้มีรัฐบาลพรรคเดียวแล้วผมไม่เชื่อพรรคประชาชนจะชนะท่วมท้นเป็นรัฐบาลพรรคเดียวได้
สีส้ม
สีส้มไม่ไม่มีทาง
ไม่มีทางแลนสไลด์
ยังไงก็ต้องมีตัวแปรในการเข้าไปอยู่อยู่ดี เพราะฉะนั้นผมคิดว่าก็เผลอๆคนกลุ่มที่รัฐบาลกลุ่มนี้บางส่วนอย่างคุณอนุทินเนี่ย ก็อาจจะขนาดวันนี้พรรคส้มยังโหวตให้ฟรีๆเลย แล้วเที่ยวหน้าจะมาร่วมรัฐบาลกันไม่ได้เหรอ
ผมทายเลยนะร่วมไม่ได้หรอกเพราะว่าเดี๋ยวตีกันเรื่องแก้รัฐธรรมนูญ
อ่า ต้องไปดูตอนเลือกตั้งก่อนแต่ว่าตอนนี้ โหวตให้ฟรียังโหวตเลย ผมยังแปลกใจอยู่ว่าเอ๊ะทำไมพรรคส้มเขาไม่มาบริหารเองซะเลยจริงๆเขาควรจะมาบริหารเองซะเลยนะ
ในเน็ตเนี่ยเขาคุยกัน
อืม
ผู้รู้เขาบอกว่าพวกนี้บริหารไม่เป็นเลยไม่กล้าบริหารกลัวคนรู้ว่าตัวเองไม่มีกึ๋นอันนี้อันนี้ที่เขาคุยกัน
เนี่ยคุณก็ไปว่าเขาอีก
อันไม่ใช่เขาคุยกันแบบนี้ไม่ใช่ผมว่าเขา
แต่ความแต่ความแปลกใจคือจริงก็ต้องเข้ามาบริหารเลยผมต้องบอกว่าความสัมพันธ์ขนาดนี้ขนาดโหวตให้ฟรีๆยังโหวตเลยเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะมาเป็นพรรคร่วมในอนาคตของคุณอนุทินก็มีอยู่แล้วแต่ที่สำคัญคือผมอยากให้เขาวางรากฐานเพราะจะเป็นครั้งที่เราจะได้เห็นว่า นายกหนูเนี่ยนายกอนุทินเนี่ย เวลานักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมาแล้วเป็นรัฐมนตรีมาแล้วหลายกระทรวงเป็นผู้ประนีประนอมในหลายเรื่อง
อืม
เวลาเป็นขึ้นเป็นผู้นำเนี่ยท่านบริหารแบบไหนผมว่าน่าจะได้เห็นอะไรบ้างในสี่เดือนนี้นะ
เอานะเอานะถ้าอย่างนี้นะเอานะวันนี้คาดว่าจะมีรายชื่ออย่างเป็นทางการออกมาแล้วก็นำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าณวินาทีนี้ก่อนให้คะแนนเท่าไหร่เต็มสิบครม.อนุทิน
โอ้ผมเวลาผมให้ใครผมให้คะแนนเต็มไปก่อนแล้วค่อยหักทีหลัง <laughs> เอาใครมาเป็นรัฐบาลนะเชียร์หมดเพราะว่าความเป็นรัฐบาลน่ะมันไม่เกี่ยวว่าพรรคการเมืองไหนใครขึ้นก็ต้องเชียร์เพราะมันคือประเทศเราเป็นทีมไทยแลนด์
อ่า
แต่เดี๋ยวค่อยหักคะแนน
เอาตอนนี้ให้เต็มสิบ
ให้เต็มไปก่อนเดี๋ยวค่อยหักคะแนน
เดี๋ยวสี่เดือนเองเดี๋ยวอรรถวิทย์จะมาตัดคะแนนใหม่
ครับ
อ่ะสุดท้ายเหลือสี่นาทีเมื่อคุณให้คะแนนคนนู้นคนนี้เต็มแล้ว พรรคเก่าคุณว่ายังไงประชาธิปัตย์โอ้โหนี่ก็ยุ่งไม่แพ้ใครเลยนะ
คือจริงพรรคประชาธิปัตย์เคยเป็นพรรคที่เป็นสถาบันการเมืองมากๆวันนี้เราเห็นพรรค เวลาเรามองดูโอ้โหพรรคประชาชนเขาเป็นพรรคเดียวที่ไม่ต้องซื้อเสียง นะเรามองดูเอ้เขาไม่ซื้อเสียงนี่เขามาอยู่กันได้นะใช้เงินน้อยมากเลยสมัยก่อนประชาธิปัตย์ก็เป็นอย่างเงี้ยผมเป็นผู้แทนอยู่ประชาธิปัตย์สมัยก่อนเนี่ยทางใต้เนี่ยใช้งบล้านห้าลงเลือกตั้งก็ใช้งบล้านห้าลงเลือกตั้ง
ก็ตามกฎหมายเลย
ก็ได้เป็นผู้แทนกันหมดทุกคนนะเดี๋ยวนี้ได้เหรอ เดี๋ยวนี้ได้เหรอครับ
ลองไปถามคุณเทพไทยคุณเทพไทยจะบอกว่าเท่าไหร่
เขตเขตหนึ่งเนี่ยผมบอกเลยนะ
สามสิบขึ้น
ถ้าเอาแบบบนโต๊ะเอาแบบใต้โต๊ะนะผมเดาเลยต้องมีสามสิบล้านขึ้น
สามสิบขึ้น
คือถ้าการเมืองเป็นอย่างนี้เราต้องการ พรรคที่จะเป็นสถาบันการเมืองได้แต่ประชาธิปัตย์ขณะนี้มันไม่ใช่ พอมองกลับไปปุ๊บถ้าจะเอาคุณอภิสิทธิ์กลับมาก็เป็นเรื่องที่ดีแต่ว่ามาได้หรือเปล่า เพราะขณะนี้สสของประชาธิปัตย์เนี่ยมียี่สิบห้าคน แล้ววิธีการเลือกกรรมการบริหารพรรคของเขาไม่เหมือนคนอื่นมันมีการคูณตัวถ่วงน้ำหนัก ถ้าสสเนี่ยมีน้ำหนักเยอะมาก
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
กรรมการ
ฮะอืม
กรรมการบริหารก็มีน้ำหนักเยอะมาก
อืม
ส่วนตำแหน่งอื่นๆเนี่ยก็ว่ากันไปเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าสสเขาไม่เลือกก็มาไม่ได้สสอยู่ภายใต้การดูแลของใครก็อยู่ภายใต้การดูแลส่วนมากของท่านนายกเออท่านเอ่อนายกชายท่านชื่ออะไรท่าน
คุณเดชอิศ
ท่านเออคุณเดชอิศเลขาธิการพรรค ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเดชอิศเอาด้วยไหมล่ะในการ reform พรรคถ้าคุณเดชอิศไม่เอาด้วย มันก็เดินไม่ได้ คะแนนไม่ถึงต่อให้สมาชิกทุกคนอดีตสสทุกคนอดีตรัฐมนตรีทุกคนไปโหวตช่วยกันเนี่ยคะแนนตัวคูณก็ไม่ถึงคุณต้น ระเบียบพรรคเป็นอย่างนั้น
อืมคือคือคือคุณจะต้องศึกษาพรรคเขาหน่อยก็แล้วกันอ่ะ
แล้วแล้วแล้วถ้าประชาธิปัตย์เขา ปัดกวาดบ้านเรียบร้อย นะคุณอภิสิทธิ์ขึ้นได้และให้เป็นโอกาสเป็นความหวังเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคน เดินกลับพรรคประชาธิปัตย์ เขาอยากเห็นสถาบันการเมืองที่จะเดินได้ต่อไปข้างหน้าแต่มันอยู่ที่ผู้บริหารปัจจุบันของเขาเขาอยากให้เป็นพรรคที่ ใครไปไหนก็ร่วมรัฐบาลได้ทุกพรรคหรือจะเป็นความหวังหนึ่งซึ่งเป็นแกนหลักแกนนำพรรคอันดับหนึ่งพรรคอันดับสองมันก็จะคิดไม่เหมือนกัน
ฟังจากคุณอรรถวิทย์เนี่ยแสดงว่า คุณเฉลิมชัยที่ลาออกไปอันนี้อันนี้ทายใจนะก็มองแล้วว่าเฮ้ยถ้าในสถานการณ์นี้ถ้าไม่เปิดตัวเองให้ออกไปเนี่ยท่าทางจะยากแก่การพลิกฟื้นมากที่สุด
คือจริงๆพี่ต่อเองผมก็คุ้นกับคุณเฉลิมชัยดีนะครับคือจริงๆแกเองเนี่ย มาเที่ยวนี้แกไม่ได้อยากจะเป็นหัวหน้าพรรคหรอก
ตรงกันครับทุกสายบอกว่าจริงๆแกไม่คิดจะเป็นเลยด้วยซ้ำ
ใช่แกพยายามหาคนนั้นคนนั้นคนนี้มาแกไม่ได้คิดจะเป็นหรอกแต่แกก็ต้องเป็น สำรองจำเป็นเนี่ยต้องเป็นแกก็เป็นให้
จำเป็นต้องเป็น ไม่งั้นพรรคจะแตกเละเลยตั้งแต่ตอนนู้น
ใช่แต่แกก็ประคองมาตลอดอะแต่ผมคิดว่าวันนี้มันถึงจุดแล้วที่จะต้องตัดสินใจว่าพรรคประชาธิปัตย์จะไปแนวไหนเราเราในฐานะคนนอกละก็ก็ดูให้กำลังใจว่า เสียดายอ่ะเป็นพรรคการเมืองเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยฝ่าร้อนฝ่าหนาวมาทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ถ้าจะไปคิดแค่ว่า มีแค่ยี่สิบคนมีแค่สิบคนแล้วก็อยู่ที่ว่ารัฐบาลสวิงไปทางไหนไปทางนั้นเนี่ย มันเสียดายอุดมการณ์ดั้งเดิม ก็ก็ก็อยากเห็นนะอยากเห็นสถาบันการเมืองเพิ่มขึ้นอยากเห็นเจ้าลัทธิ เพิ่มมากขึ้น
คือตอนนี้ประชาธิปัตย์เปรียบนะสมมุตินะถ้าเราคิดเป็นวงจรคล้ายๆหุ้นมันน่าจะลงไปที่ท้องแหละมันอาจจะกำลังขึ้นแต่เพื่อไทยอ่ะมันน่าจะลงกำลังลงสองพรรคนี้ใครจะฟื้นก่อนกัน เคยเป็นคู่แข่งกันมาโดยตลอด
คือเดี๋ยวนี้ โลกเปลี่ยนไปมากพี่ต้นผู้นำยุคใหม่ๆก็จะอายุสี่สิบกว่าๆนะครับสี่สิบกว่าๆเกือบเกือบห้าสิบ แล้วก็มันต้องประสานงานกันได้ทุกเจเนอเรชัน คือเราต้องเราเป็นคนยุคกลางเราก็ต้องเคารพรุ่นใหญ่เขา ในขณะที่คนรุ่นใหม่มาก็ต้องฟังกันไปในขณะที่เราก็ต้องฟังไอ้คนรุ่นใหม่ด้วยมันต้องเบลนกันไปอ่ะแต่ไม่ใช่ว่าแบบว่า
ก็ต้องคุยกับเราได้
คนรุ่นเก่าก็ยังอยู่คนรุ่นใหม่ก็ไม่ขึ้นทันทีคือมันต้องสลับกันขึ้นค่อยๆแนะนำกันไปอ่ะอันนี้คือ คือหัวใจนะ พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยข้อบังคับเขาเนี่ยมันมันแปลก นะผมถึงบอกว่ามันมันทำให้มันเกาะติดกับกลุ่มเดิมยกตัวอย่าง
เอาดูเวลาจะหมดแล้วเนี่ยอ่า
สมมุติว่า ยกตัวอย่างสมมุติว่าหัวหน้าพรรคเนี่ยลาออกไปแล้ว
อ่า
ทำไมกรรมการบริหารทั้งหมด ไม่ออกสิทธิ์มันไม่หายไปด้วยพร้อมหัวหน้าทั้งหมดเลยเหมือนครม.ล่ะ
อ่าเข้าใจเข้าใจ มันเป็นกฎของเขา
แต่ทุกคนยังมีสิทธิ์อยู่ในการเลือกฉะนั้นก็แปลว่าส่วนมากแล้วก็จะได้กับกลุ่มเดิม
อืม
ชุดเดิม
ฮะ อ่าแล้วอย่างเงี้ยเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์ใครฟื้นก่อน
ใช่ไหมถ้าถ้าถ้าออกก็ต้องออกหมดทั้งแผงไปเลยแล้วมาเริ่มเซตกันใหม่ว่าใครก่อร่างสร้างตัวได้ใหม่แล้วก็มาโหวตกัน
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่า
ผมว่าพรรคการเมืองถ้าจะเป็นสถาบันการเมืองได้มันอาจต้องฟรีโหวตได้แบบนี้แต่ไม่ใช่ว่าหัวหน้าออกแล้วทุกคนยังอยู่หมดอย่างนี้มันก็ล็อกได้หัวหน้าคนต่อไปคือทายาทของคนนี้
อืม
แล้วก็เป็นของคนนี้กลับมาอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วหลายพรรคการเมืองก็เป็นอย่างนี้นะ
อ่า
ก็ก็จะคิดว่าประชาธิปัตย์อาจโตมาถึงจุดหนึ่งที่สามารถจะ น่าจะเปลี่ยนแปลงได้แต่ต้องลองดูว่าเขาจะไปได้แค่ไหนครับก็ก็ก็แอบเชียร์คนนอกแอบเชียร์ครับ
ฮะ ครับ ได้ครับนั่นก็คือมุมมองการเมืองของคุณอรรถวิชช์ สุวรรณภักดีนะครับทั้ง พรรคที่สังกัดอยู่และอดีตพรรคที่สังกัดอยู่รวมถึงพรรคการเมืองอื่นๆด้วยวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
แล้วกลับมาพบกับเรื่องนี้ต้องเคลียร์ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กับแขกรับเชิญแบบนี้วันนี้ผมและคุณอรรถวิชช์ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ